สวัสดีค่ะ เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหาร ท่านแขกผู้เกียรติ ท่านสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันจุติมาพินโยพานุสกุลรับหน้าที่พิธีกรงานในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดกิจกรรม NST Fair Science Carnival Bangkok ภายใต้แนวคิดวิทย์ปลุกชีวิต ซึ่งเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2565 ค่ะ A very good afternoon, Professor Dr. อเนก เหล่าธรรมทัศน์ Minister of Higher Education, Science Research and Innovation, the chairpersons of the opening ceremony, Executive from Ministry of Higher Education, Science Research and Innovation, Executive from the National Science Museum Thailand, representative from the Foreign Embassy, partner, supporter, exhibitor, and the member of the press, all distinguished guests, we would like to extend a warmest welcome to all of you to the opening ceremony of NST Fair Science Carnival Bangkok. I am June Chutima Pinyo Panusukun. I'm very honored to be your MC. และสำหรับในช่วงแรกนี้นั้นค่ะ ขอนำทุกท่านติดตามรับชมวิดีทัศน์กับภาพงาน NST Fair Science Carnival Bangkok วิทย์ปลุกชีวิตไปพร้อมๆกันค่ะ May I now begin the ceremony by presenting you a video presentation on NST Fair Science Carnival Bangkok. Enjoy, take a look. เชิญรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบัน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม จะเป็นส่วนหนึ่งของพลัง สีสันและแรงบันดาลใจเพื่อสร้างชีวิตให้ดีขึ้น NST Fair Science Carnival Bangkok ภายใต้งาน มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2565 ยกทัพความรู้ความสนุกทางวิทยาศาสตร์มาไว้ใจกลางเมือง กับหลากหลายกิจกรรม ในรูปแบบ Immersive Experience ที่จะสร้างประสบการณ์ร่วมให้กับทุกคน ตื่นตากับ Giant Projection Mapping Landmark ของ NST Fair Science Carnival Bangkok ที่จะบอกเล่าเรื่องราวความน่าสนใจของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมผ่านงานศิลปะ NFT เปิดสตูดิโอนักประดิษฐ์ที่มาโชว์และแชร์ผลงานสุดเจ๋ง ให้คุณได้สร้างสรรค์ผลงานไปพร้อมกับเหล่า maker ทำความรู้จักกับอาหารทางเลือก และอิ่มอร่อยกับหลากหลายนวัตกรรมอาหาร พบกับที่สุดของนวัตกรรมระดับประเทศที่คุณต้องร้องว้าว ที่จะมาตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณ เพลิดเพลินไปกับแสงสีของขบวน Electric Parade และการแสดงดนตรี Music Synchronize โดยศิลปิน NFT การแสดงดนตรีสดจากนักเรียนนักศึกษา พร้อมงานเสวนาที่น่าสนใจ ณเวทีกิจกรรม ทั้ง Indoor และ Outdoor ในงาน NST Fair Science Carnival Bangkok 17-21 สิงหาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าสามย่านมิตรทาวน์ชั้น G และชั้น 5 นิทรรศการวิทย์ปลุกชีวิตจะช่วยเติมเต็มสีสันให้กับคุณ จัดโดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ดำเนินการโดย องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สนับสนุนโดย กรุงเทพมหานคร สามย่านมิตรทาวน์
นี่คือ NST Fair ค่ะ กับ Science Carnival Bangkok วิทย์ปลุกชีวิตนะคะ ในลำดับถัดไปนั้นดิฉันขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรสุประชัยปทุมนากุล รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ With this opportunity, I would like to invite Professor Dr. Supachai Patumnakul, Deputy Permanent Secretary of Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation on the stage to give an introductory remark and the highlight program of the event. Welcome.
ครับเรียนศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหาร ท่านสื่อมวลชน และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีภารกิจในการ ขับเคลื่อนการอุดมศึกษาไทย วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ด้วยการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมุ่งสู่การเป็นมาตรฐานระดับสากล โดยเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาบุคลากร และพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมทั้งการสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างยั่งยืน สำหรับงาน NST Fair Science Carnival Bangkok เป็นส่วนหนึ่งของงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ประจำปี 2565 จัดขึ้นภายใต้แนวคิดวิทย์ปลุกชีวิต กิจกรรมที่เน้นการบูรณาการระหว่างศิลปะ และวิทยาศาสตร์นำเสนอนวัตกรรมทางสังคม ที่จะสร้างแรงดึงดูดให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ได้สนุกสนานไปกับวิทยาศาสตร์ที่อยู่รอบตัว โดยผนึกกำลังกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สมาคม มูลนิธิ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 21 สิงหาคม 2565 กิจกรรมในงานจะแบ่งเป็น 5 โซนกิจกรรมหลักครับ ได้แก่ 1. นิทรรศการปลุกวิทย์ให้มีชีวา ร่วมสำรวจความงดงามของวิทยาศาสตร์ไปกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่รูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัสพร้อมระบบแสงสีเสียง 2. นวัตกรรมสู่ชีวิตอนาคต Innovation for Life การจัดแสดงนิทรรศการวิทยาศาสตร์ผ่านแนวความคิดที่ปลุกความอยากรู้เน้นการมีส่วนร่วมวิทย์ปลุกชีวิตให้มีชีวาสู่อนาคตด้วยนวัตกรรม 3. ลานกิจกรรม Chill and Shop พบกับเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านอาหาร พร้อมความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ในอาหาร ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ผ่อนคลายรับประทานอาหารและได้รับความรู้จากอาหารที่หลากหลาย 4. กิจกรรมนักประดิษฐ์ Makers Science and Challenges กิจกรรมเวิร์กช็อปสำหรับคนชื่นชอบการประดิษฐ์ 5. กิจกรรมเวทีกลางแจ้ง สร้างสีสันยามค่ำคืนให้ตื่นตาตื่นใจกับมหกรรมมาร์ตี้บุกเมือง พบกับกองทัพมาร์ตี้สัญลักษณ์ของความใคร่รู้ พร้อมเวทีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนจากหลากหลายสถาบันมาร่วมแสดงความสามารถทางด้านดนตรีที่จะปลุกความ active ในตัวคุณนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เกียรติขึ้นกล่าวในครั้งนี้ค่ะ We would like to thank you, Professor Dr. Supachai Pratumnakul, Deputy Permanent Secretary of Ministry of Higher Education, Science Research and Innovation, for reviewing the event highlight program. และในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงาน NST Fair Science Carnival Bangkok. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming on the stage Professor Dr. Anek Laothamatas, Minister of Higher Education, Science Research and Innovation, for the opening remark. Welcome.
ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี คือวันนี้นะครับ เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันนี้มีเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่ 4 ซึ่งทรงเป็นพระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ย้อนไปเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2411 ด้วยพระปรีชาสามารถท่านทรงคำนวณวันเกิดสุริยุปราคา และเวลาเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งแรกในประเทศไทย ได้สำเร็จท่านพยากรณ์ไว้ก่อนล่วงหน้าถึง2 ปี พยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของรัชกาลที่ 4 ที่ทำให้ต่างชาติโดยเฉพาะชาวตะวันตกรู้จักสยามเป็นอย่างดีว่าเป็นประเทศที่มีอารยะ เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้ประเทศชาติของเรารอดพ้นจากการถูกล่าอาณานิคมมาได้ จนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้เรื่องของวิทยาศาสตร์คนไทยไม่แพ้ใคร มีนักวิทยาศาสตร์ไทยหลายๆคน ที่ทำงานอยู่กับหน่วยงานด้านวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก ผมมีโอกาสไปพบ2ท่านนะครับ อายุ 35-40 คนหนึ่งจบการศึกษาจากประเทศตะวันตก จบปริญญาเอกแล้วก็ทำงานประจำอยู่ที่ แลบที่ชื่อว่า CERN นะครับ CERN CERN เป็นแลบฟิสิกส์ particle physics นะครับที่ดีที่สุดในโลกนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นสุภาพสตรีเรียนจบจากมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ทั้งตรีโทเอกฟิสิกส์นะครับ ก็ทำงานอยู่ที่จุฬาทั้งคู่นะครับ แล้วก็ไปทำวิจัยที่เซิร์นนะครับ กับนักวิทยาศาสตร์ระดับนำของโลกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับรางวัลโนเบลกันหลายคนนะครับ นักวิทยาศาสตร์ของเราทั้งสองคนนะครับ วัย 30 กว่าๆนี่นะครับทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นที่ยอมรับของนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกเหล่านั้นนะครับ ก็มีผลงานลงในวารสารชั้นนำของโลกนะครับ ยังไม่ได้เป็น first author แต่เป็น second author third author มาแล้วนะครับ ก็เก่งมากนะ ผมก็ ถามเขาว่ามีอะไรที่ อยากจะถามผมหรือเปล่านะผมเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาสงสัยว่าเขากลับเมืองไทยแล้ว เขาจะไปมีตำแหน่งทางวิชาการอย่างไรนะครับเพราะตอนนี้เขายังเป็นอาจารย์เฉยๆเลย นะครับยังไม่ได้เป็นผศ.รศ.ส ผมก็บอกเขาไปตามตรงว่า เดี๋ยวกลับมาแล้วจะหาวิธี ให้เป็นศาสตราจารย์เลยนะ เพราะว่า สิ่งที่คุณสองคนทำเนี่ย มันก้าวหน้ากว่าสิ่งที่อาจารย์ อาวุโสในเมืองไทยทำกันทั้งนั้นนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปก้าวล่วงหรือไปลบหลู่อาจารย์ผู้ใหญ่ของเรานะครับแต่ว่าโลกตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับความรู้ใหม่ๆเนี่ยมันออกมา ไม่หยุดยั้งนะครับสิ่งที่อาจารย์หลายคนที่เรียนนิวเคลียร์ฟิสิกส์เมื่อปี 1960 70 80 90 ตอนนี้มันไม่ทันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ ของเรานี่ก็คือเด็กไทยที่เก่งแล้วก็ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศนะครับมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อของโลกยากแสนยาก ไม่ว่าจะเป็นในตะวันตกหรือตะวันออกเราเรียนได้หมด พอเรียนเสร็จแล้วเราก็ แบบคนไทยอะครับเรามีสัมมาคารวะเราดูแลอาจารย์ผู้ใหญ่เหล่านั้นดีเขาก็เลยชวนให้ไปทำ แลบ ในระดับโลกที่เขากำลังทำอยู่ที่เซิร์นเนี่ยนะครับ ตกลงสองคนนี้ก็ได้เข้าไปทำนะครับแล้วก็ มีความสุขมากนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ ผมอยากจะบอกพี่น้องคนไทยนะครับซึ่ง ตามโลกไม่ค่อยทันนะครับพี่น้องคนไทยจำนวนมากยังคิดว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ กำลังพัฒนานะครับวิทยาศาสตร์ยังคงยังล้าหลังนะครับ แล้วก็ อีกหลายคนถึงจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยก็คิดว่าควรทำแต่เรื่องผลประโยชน์เฉพาะหน้าของพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับเช่นหนาวไปก็หาผ้าห่มให้ร้อนไปก็ หาน้ำแข็งไปให้นะ หาห้องแอร์ให้อยู่ เวลาที่กำลังจะเป็นลมแดดนะ แต่จริงๆแล้ว คนไทยตอนนี้เนี่ยเก่งมากนะครับ เรามี ห้องเรามีนอกจากมีคนที่เก่งแล้วนะครับเรายังมี เครื่องมือที่ทันสมัยมากนะครับ เรามีเครื่องโทคาแมก โทคาแมกเนี่ยเป็นเครื่องมือในการสร้างปฏิกิริยาฟิวชั่นเหมือนที่เกิดบนดวงอาทิตย์นะครับแต่ทำบนโลก จะมาทำที่นครนายกนี่แหละนะครับที่ทำการของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติเนี่ยนะครับ จะผลิตความร้อนได้ 1 ล้านองศาถึง100 ล้านองศา ซึ่งก็เป็นความร้อนที่บนดวงอาทิตย์นะครับ แต่เราจะมีพลาสมาคลุมเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอันตรายไม่เป็นโทษอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปฏิกิริยาฟิวชั่นเนี่ยมันคือการสร้างพลังงานที่สะอาด นะครับ ปริมาณที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ แล้วก็ปราศจากสารกัมมันตรังสีที่เป็นพิษนะครับ ถ้าทำโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์คนหลายคนก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้นะครับ ว่ามันจะมี มลพิษนะครับ แต่ว่าถ้าทำ ปฏิกิริยาฟิวชั่นด้วยเครื่องโทคาแมกเนี่ยนะครับ ก็มั่นใจได้ว่าพลังงานจะมีใช้ไม่หมดสิ้น แล้วก็ความสะอาด มาตรฐานร้อยเลยนะครับ กัมมันตรังสีไม่มีนะครับ ปราศจากคาร์บอนด้วยนะครับ มีไม่กี่ประเทศในโลกที่มีเครื่องโทคาแมกนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีโทคาแมกนะครับ ในอาเซียนเนี่ยไม่มีประเทศใดนอกจากประเทศไทยแล้วที่มีเครื่องโทคาแมกนะครับ และเราก็ยังมีเครื่องซิงโครตรอน นะครับ เครื่องฉายแสงซิงโครตรอนนะครับ ซึ่ง เรามีเครื่องแรกอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมีเครื่องที่2นะครับ เครื่องแรกนี่เล็กแล้วก็สมรรถนะก็ไม่สูงนะครับ ยังไม่อยู่ในระดับ แนวหน้าของโลก แต่ว่าเครื่องที่2เนี่ยซึ่งเราจะทำเองเกิน 50% นะครับ จะไปตั้งไว้ที่วังจันทร์แวลเล่นะครับ ก็จะมีขนาดก็จะใหญ่มากนะครับ เส้นรอบวงประมาณ300 เมตรนะครับ แล้วก็สมรรถนะสูงนะครับ มี สมรรถนะถึง 3 GeV นะครับ ใหญ่มาก ก็ ไอ้ข่าวแบบเนี้ยที่ผมพูดเนี่ยสำหรับฝรั่งและประเทศที่พัฒนาแล้วเขาตื่นเต้นเอามากๆนะครับ เขารู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ น่าจะมาลงทุนใน การพัฒนาที่ใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีนะครับ เรามีทั้งคน เรามีทั้งเครื่องมือที่เก่งนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้ คนไทยได้ตระหนักอีกอย่างหนึ่งว่าในตอนนี้เนี่ย ถ้าเราพัฒนาประเทศด้วยแรงงานราคา ถูกนะครับ พัฒนาด้วยแรงงานไร้ฝีมือนะครับ เราหมดอนาคตแล้ว เพราะว่าของเรามันแพงหมดแล้ว แรงงานไร้ฝีมือของเราแพงมากแล้ว ประจักษ์พยานที่ชัดที่สุดก็คือตอนนี้เราต้องอาศัยเพื่อนบ้าน CLMV มาทำงานให้เราแล้ว เพราะฉะนั้นมันอนาคตสำหรับการพัฒนาด้วยแรงงานไร้ฝีมือเนี่ยมันมืดไปแล้วนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่ง จะต้องคิดว่ามันจะ ใช้อะไรพัฒนาแทน ก็มีข่าวที่น่ายินดีก็คือว่าเรา มี มันสมองของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่ราคายังถูกมาก มีมือของผู้ชำนาญการที่เป็นมืออาชีพเนี่ยนะครับ ที่ ใช้คอมพิวเตอร์ใช้เครื่องมือต่างๆใช้ robot ต่างๆเนี่ยที่ยังราคาไม่แพงเลยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ย แข่งขันได้ แต่ว่าไม่ใช่ไปแข่งขันในเรื่องแรงงานราคาถูกแต่ต้องแข่งขันด้วยเรื่องแรงงานสมอง แรงงานทักษะ ที่เป็นเลิศ ที่มีเทคโนโลยี และมีเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ จะบอกพวกเราที่มาดูนิทรรศการในวันนี้ว่าไอ้ที่เรามาดูนี่นะครับไม่ใช่ดูไปเล่นๆอย่างเดียวนะไม่ใช่ดูเพื่อจะให้เด็กมีอะไรสนุกสนุกทำเท่านั้นแต่ดูไปเพื่อจะติดตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทย และการที่ต้องติดตามวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยนะครับ คนไทยทั่วไปมักจะคิดว่าเป็นเรื่องพิเศษสำหรับคนบางประเภทที่มีความรู้สูงถึงมาสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจผิดนะครับ มันเป็นเรื่องของคนทั่วไปที่จะต้องเข้ามาดูเพราะว่า มันจะเป็นอาชีพของเรามันจะเป็นอนาคตของเรานะครับอนาคตของประเทศไทยจากนี้ไปถึง 20-25 ปีเนี่ยมันจะต้องเป็นเศรษฐกิจที่ทำอยู่2อย่างใหญ่ๆคือ1เศรษฐกิจที่ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี2เศรษฐกิจที่ใช้ ความสร้างสรรค์สุนทรียะอารยะศิลปะนะครับ2อย่างนี้ก็มีความยินดีที่จะแจ้งให้พวกเราทราบว่าประเทศไทยไม่แพ้ใครนะครับไม่แพ้ใครทั้งสองอย่างนะครับ ก็ เราอยู่ในประเทศที่มีอนาคต เราอยู่ในประเทศที่มีโอกาส นะครับเราจะต้องเข้าใจความจริงตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับก็ขอแสดงความยินดี นะฮะกับ งานมหกรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติในปีนี้ซึ่งอพวช. ท่านผอ.รวินเนี่ยนะฮะ ทำ ปีนี้ผมขอชื่นชมว่า มันดีเป็นพิเศษ คือหนึ่งจัดสองที่ จัดที่ สามย่านมิตรทาวน์นี้ และก็ยังจัดที่ Impact เมืองทองธานีนะครับที่ Impact เมืองทองธานีผมก็ไปเปิดนะครับและก็ท่านทั้งหลายที่ไม่ได้ไปนะครับคนเยอะจริงๆที่ เมืองทองธานีนะ เบียดเสียดกันเลยอ่ะ แล้วก็ ภาพของเด็กๆเยาวชนที่สนใจวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะสนใจเกมประเทืองปัญญาทั้งหลายเนี่ย ตาเขาเป็นประกายนะ ใส แล้วก็ความสนใจเขาไหนบอกว่าเขาเป็นพวก attention deficit ผมคิดว่าไม่ใช่นะเขามี attention ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่เขาชอบ แล้วปรากฏว่าเขาชอบเรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องไอ้เกมที่มันประเทืองปัญญานะครับ ต่างๆเนี่ยนะเขาโทรศัพท์มือถือเขาไม่เล่นเลยอ่ะนี่วางไว้เลย ปกติเราก็จะมองว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สมัยนี้เป็นสังคมที่เราเรียกว่าก้มหน้าใช่ไหมฮะโอ้ยนี่ไม่อ่ะตาเป็นประกายแวว ผมเลยอดคิดไม่ได้ว่าที่เราไปว่าเขาว่าเขาไม่สนใจเรื่องอื่นเป็นเพราะเราไม่มีเรื่องอื่นที่น่าสนใจให้เขาไปจ้องไปเพ่งไปมองนะนั่นก็เลยได้ฝากท่านผอ.รวินว่าให้เติมสิ่งที่ครูปัทมานพรัตน์ที่ออกคลิปนะคือครูคนนั้นเนี่ยแกทำอาหารราคามื้อละ21 บาท วันละ21 บาท วันละ21 บาทให้เด็กที่ต่างจังหวัดนะเด็กที่อยู่ห่างไกลกินนะครับ อาหารก็ครบทุกหมู่เหล่า แล้วก็อร่อยด้วย เด็กก็บอกว่าตื่นเช้ามาก็อยากไปโรงเรียนทุกวันนะถ้าไปถามเอาเรื่องหลักวิชาก็คือเพื่อจะไปเรียนหนังสือ แต่ถ้าถามแบบซื่อๆแล้วเขาตอบซื่อๆคือเขาอยากจะไปกินอาหารอร่อยๆพ่อแม่ก็อยากให้ได้ไปกินอาหารที่มีคุณค่านะอยู่ที่บ้านอาหารอาจจะไม่มีคุณค่ามากนัก เพราะฐานะทางบ้านที่ยังไม่เอื้อนะครับ แต่ไปที่โรงเรียนจะมีอาหารอร่อยด้วย มีคุณค่าอาหารครบถ้วนด้วย เขาก็อยากจะไปโรงเรียน ผมก็เลยปรึกษากับผอ.รวินกับพวกเราที่อยู่อพวชเนี่ยว่าให้ส่งเกมประเทืองปัญญาไปให้กับโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศได้ไหมนะครับ ให้เด็กที่อยู่ห่างไกลเนี่ยวันวันหนึ่งตื่นมาก็อยากจะไปโรงเรียนเสมอเลย เพราะหนึ่งมีอาหารดีๆกินสองมีเกมประเทืองปัญญาให้เล่นนะครับโอ้ถ้าทำได้ประเทศไทยซึ่งคนเก่งอยู่แล้วนะ มันก็จะยิ่งลุทยานไปข้างหน้านะครับ ก็ขอในเวลาที่เหมาะสมในตอนนี้แล้ว ผมก็ขอเปิดงาน NST Fair Science Carnival Bangkok วิทย์ปลุกชีวิตณบัดนี้ขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีให้เกียรติอยู่บนเวที เพื่อทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ May I now invite the fellow executives kindly join with us on the stage for the official opening ceremony. ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญศาสตราจารย์ดรสุประชัยปทุมนากุล ท่านรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม Professor Dr. สุประชัยปทุมนากุล Deputy Permanent Secretary of Ministry of Higher Education, Science Research and Innovation ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรวิน รวิวงศ์ท่านผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ President of the National Science Museum Thailand ขอเรียนเชิญ คุณธีรนันท์กรศรีทิพา รองกรรมการผู้จัดการสายงานพัฒนาธุรกิจรีเทลสามย่านมิตรทาวน์ Executive Vice President Retail Business Development of Frasers Property Commercial Thailand.
สำหรับพิธีเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพในการเชื่อมต่อนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ ศิลปะและความบันเทิงสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคต ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้บริหารนะคะนำ digital brush สัมผัสที่จอ LED ค่ะ เพื่อทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ To connect science, art, and entertainment and lead to the future technologies. And I would like to invite the chairperson and executive to paint art with science by using a digital brush and touch at the screen to officially kick off the Science Carnival this year. เช่นเดียวกันนะคะ ต้องขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ Please join us in counting down together. 5, 4, 3, 2, 1. Congratulations! NST Fair Science Carnival Bangkok is officially open. ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน NST Fair Science Carnival Bangkok วิทย์ปลุกชีวิตอย่างเป็นทางการค่ะ และขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านร่วมกันถ่ายภาพในโอกาสนี้ค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งช็อตถ่ายภาพนะคะ ที่ต้องจะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะ ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีเพิ่มเติมค่ะ By this opportunity, I would like to invite a fellow executive kindly join with us for the group photo opportunity on the stage. ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ คุณดนุชตันเทิดทิศเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม คุณวัสุนีเลิศเพียรธรรม หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รองศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุล อธิการบดี มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญรัตน์หงส์วิทยากร รองเลขาธิการที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ท่านผู้แทนจากอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้แทนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ผู้แทนจากองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผู้แทนจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ ที่ปรึกษาคณะกรรมการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และท่านผู้แทนจากสำนักงานกรุงเทพมหานครค่ะ ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ให้เกียรติบันทึกภาพร่วมกันในโอกาสนี้สำหรับพิธีเปิดงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ค่ะ เราได้เห็นความร่วมมือมากมายนะคะ และเราพร้อมต้อนรับทุกท่านสู่การเดินทางที่นิทรรศการวิทย์ปลุกชีวิตในครั้งนี้ค่ะ และยังมีอีกหนึ่ง background นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่ทุกท่านได้เห็นค่ะ กับศิลปะในรูปแบบของ NFT ที่เป็นที่สนใจสำหรับผู้คนมากมายที่เดินทางมายังงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับภาพบรรยากาศในพิธีเปิดงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ค่ะ ต้องขอเรียนขอบพระคุณท่านประธานในพิธีรวมถึงท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีรวมถึงทุกท่านค่ะ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ความสนุกและความรู้มากมายที่เกิดขึ้นที่นี่กับงาน NST Fair Science Carnival Bangkok ที่วันนี้นะคะมาพร้อมกับคอนเซปต์ศิลปะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ยั่งยืนกับ Art Science Innovation for Sustainable Society. From now on, we would like to extend our gratitude to Minister of Higher Education, Science, Research and Innovation for gracing this occasion. And we would like to welcome all of you to join the exhibition and activity NST Fair Science Carnival Bangkok held at Samyan Mitrtown from today until 21st August 2022 to offer the opportunity to all of you to explore with the local community, a chance to enjoy and appreciate the interaction of art and science application that is prevalent to our daily life. And we would like to say thank you very much for joining with us for the opening ceremony. We wish you enjoyable and fruitful day. Have a nice day, everyone. ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ